รัฐบาลเดินหน้าพลิกชีวิตประชาชนอย่างเดียวค่ะ เพราะประชาชนเท่านั้นนะคะที่จะเป็นคนที่ตัดสินว่ารัฐบาลเนี่ยทำถูกหรือทำผิด บริหารดีหรือไม่ไม่ใช่ปากพวกมึงค่ะเพราะปากพวกมึงเนี่ยทำหาอะไรก็ไม่มีดี คือคนไทยต้องเป็นคนที่นะคะรักชาติจริงๆรักชาติไม่ต้องลงถนนค่ะ มึงแค่ช่วยกันใช้ของไทย ใช้ผ้าไทยอย่างที่นายกเขาเอามาตัดเสื้อผ้าเนี่ย นะคะ ใช้ผ้าไทยใช้ของไทยกินของไทยสิคะ แต่พวกมึงยังไง ถ้าเกิดว่าอยากจะอะไรก็คือ ไล่มันไปอย่าอะไรมึงมึงมึงเป็น มึงปกครองด้วยระบอบอะไรอ่ะ การแข่งขันมันต้องมีค่ะสติปัญญามึงก็คือทำยังไงจะแข่งขันกับเขาได้ อย่ามัวมุดแต่อยู่ในกะลาค่ะวันนี้โลกมันไปถึงไหนแล้ว นะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ที่ฉันมาพูดเนี่ยก็อาจจะอะไรนิดนึงเพราะว่ากลัวว่าใกล้ๆปีใหม่เดี๋ยวพูดไม่เพราะนะคะเดี๋ยวทุกคนจะไม่กล้าฟัง <laughs> ชี้ให้เห็นอย่างนี้แหละค่ะคนเราเนี่ยนะฉันบอกว่า สมมุตินะคะ เฮ้ยไม่เอารัฐบาลเนี่ยมันโกง เอ้า มึงก็ต้องคอยจับตาดูดิมึงแน่จริงอ่ะมึงจะคอยลงถนนทำไมมึงนั่งจ้องเลยค่ะว่ารัฐบาลที่มึงบอกว่าเขาจะโกงเนี่ยมึงนั่งจ้องเขาเลยถ้ามีท่าทางหรือมีพิรุธอะไรคะมึงก็ไปแจ้งเลยค่ะองค์กรอิสระจ้างเอามาไว้ทำไมคะ องค์กรอิสระจ้างเอาไว้ให้พวกนักร้องไปยื่นนู่นยื่นนี่ทำลายมึงเหรอคะ องค์กรอิสระดิฉันบอกว่ามันมีหน้าที่ที่ทำตรวจสอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วมีกันเป็นกระตักเนี่ยแล้วแล้วยังไง แล้วถ้าเกิดว่าใครจะมาพูดเรื่องที่บอกว่าทักษิณนะเป็นคนที่ผิดเป็นอะไรบางคนเนี่ยมาเถียงกันดิฉันดิฉันไม่อยากเถียงด้วยเลย คือปล่อยแม่งเลยพวกเนี้ยนะให้มึงตายไปความเข้าใจของมึงขี้เกียจ กรณีของทักษิณเนี่ยดิฉันพูดเลยนะคะว่าถ้าไม่มีการไปแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ คดีหลายคดีของเขาเนี่ยคือมันหมดอายุความไม่ต้องกลับมารับโทษ มึงไปดูสินักการเมืองหลายๆคนที่สุดท้ายเดิน เดินเข้าประเทศมาอย่างสง่างามแล้วก็มาเที่ยวชี้หน้าคนนั้นคนนี้ทั้งๆที่จริงๆตัวเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ผิดศาลไม่ได้พิพากษาว่ามึงไม่ผิดแต่มึงหนีคดีจนหมดอายุความเลยมึงกลายเป็นคนบริสุทธิ์เหรอคะ กรณีของทักษิณเนี่ยที่บอกว่าอ้าวไม่ผิดมึงมารับโทษทำไมก็เหมือนกับที่มึงพูดอ่ะไม่ผิดหนีทำไมนั่นแหละ ก็คืออ่ะมึงว่ากูผิด ก็กระบวนการยุติธรรมมันต้องทำอย่างนี้เนี่ย ดิฉันบอกว่าทักษิณไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะ แต่เขาต้องการให้ทุกคนรู้ว่าเขายอมรับในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ส่วนเรื่องชั้นสิบสี่ดิฉันไม่อยากจะไปพูดละค่ะถ้าลองเป็นพ่อมึงมั่งสิคะมึงอยากให้พ่อมึงติดคุกไหม เอากันง่ายๆไม่ต้องมาดราม่า มึงไม่ต้องไปรู้หรอกค่ะมึงไม่ต้องไปตรัสรู้หรอกค่ะว่าที่จริงแล้วมันน่าจะไม่ได้อยู่หรืออะไร นะส่วนไอ้พวกที่บอกว่าคอเปื่อยเอ็นเปื่อยเนี่ยดิฉันบอกว่าของพวกนี้มันรักษาได้ ถ้ามึงเรียกร้องความยุติธรรม บอกว่าทักษิณละเมิดกระบวนการยุติธรรมกูถามมึงหน่อยว่า สิ่งที่เขาได้รับหรือคดีต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหน ทักษิณมีคดีนะฮะจากการเนี่ย ก็คือไปเอาพวกที่เป็นปฏิปักษ์ไม่ว่าจะเป็นอีคุณหญิงเป็ดไอศักดิ์นู่นศักดิ์นี่หรือไอแก้วหน้าม้าสองพี่น้องหรือกลุ่ม ต่างๆที่พากันดึงมันเข้ามาเป็นองค์กรอิสระเนี่ย เพื่อให้มาจัดการกับทักษิณ หลังยึดอำนาจเขาแล้วเนี่ยนะคะมันถึงมีคดีเป็นหางว่าวอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็ไม่ยุติธรรมนะในสายตาของมึงเนี่ยเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องยุติธรรมเหรอ มึงมาพูดอะไรเอาปลายเหตุว่าเนี่ยเขาไปสิบกว่าปีแล้วเขากลับมา มึงต้องเป็นจิตใจยังไงกูถามมึงหน่อย คือตอนที่เขาโดนคดีเนี่ยคือเขาไม่มีโอกาสจะแก้ตัวหรืออะไรเลย เพราะมึงยึดอำนาจเขามาแล้วก็ไปตรวจสอบบอกว่าเนี่ยผิดตรงนั้นตรงนี้แล้วสุดท้ายเป็นไงฮะ เอาไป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 ดูข่าวดิ เอาที่เรื่องอย่างนี้ทำไมไม่ทวงความยุติธรรมให้เขา เอาแค่เขาเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เป็นรัฐบาลพลเรือนรัฐบาลเดียวที่อยู่จนครบเทอม และลงเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งกลับได้การเลือกรับเลือกเข้ามาเนี่ยนะฮะได้คะแนนเสียงมากกว่าครั้งแรก แล้วที่ฉันถามว่าเนี่ยแล้วไปไปปฏิวัติไปยึดอำนาจเขาอะ มีใครทำได้บ้าง พอคุณยึดอำนาจเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาแม่งชั่วเลวหมดเลย ตรงนี้มันมีที่ไหนใครเขาทำในโลกนี้มีใครเขาเล่นเอาทำเรื่องแบบนี้ ถึงขนาดไปแก้กฎหมายว่าถ้าเป็นคดีของนักการเมืองแล้วนะคะจะคดีจะไม่มีวันหมดอายุ และเรื่องแบบนี้มีหลายคนรู้ไหมคะว่ามันมาเกิดเพราะทักษิณเมื่อก่อนนี้ทุกคนเนี่ยนะที่เป็นนักการเมืองเนี่ยหนีคดีอะไรก็แล้วแต่พอถึงเวลาที่ไอ้หมดอายุความก็กลับมา แล้วก็มาทำตัวเป็นคนดีตาแป๋วอยู่เนี่ย มีทักษิณคนเดียวค่ะ แล้วก็ยิ่งลักษณ์อีกคนหนึ่งที่มามามาเจอกับกฎหมายอันนี้ แล้วที่ฉันถามว่าไอ้พวกที่รักความยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือคือในสายตามึงคือความยุติธรรม มึงก็ไม่ต้องมาพูดละค่ะไม่มีใครเขาไม่มีใครเขานับมึงลองไปขึ้นศาลดิมึงมีคดีอ่ะ มึงเอาพ่อแม่เอาผัวเอาเมียมึงไปเป็นพยานดิศาลเขารับฟังไหมล่ะ เหมือนกัน นะฮะถ้ามึงจะผดุงความยุติธรรม มึงก็ช่วยผดุงความยุติธรรมให้ทักษิณด้วย เพราะในขณะที่เขาถูกกล่าวหานั้นเนี่ยเขาถูกยึดอำนาจไปแล้วมึงคิดไม่ออกเหรอคะว่าเมื่อยึดอำนาจไปแล้วจะใส่ความหรือจะอะไรกันยังไงก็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 ได้อะ และอันเนี้ยเขาเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และไปยึดอำนาจเขามา หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ไปทำนู่นนี่นั่นเนี่ยถามว่า ถ้าการถูกยึดอำนาจทั้งๆที่ประชาชนเลือกมา มันคือสื่อมันคือสิ่งที่ชั่วที่เลวเนี่ยถามว่าจริงๆแล้ว ควรเรียกร้องความยุติธรรมเหล่านี้ให้เขาไหมคะ เขาควรต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวไหมคะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขากลับเข้ามา ไปรื้อคดีขึ้นมาใหม่มีหลักฐานใหม่เล่นงานเขาก็ยังทัน นะ ดังนั้นสิ่งที่พูดกันอยู่ในเวลาเนี้ยที่บอกว่าเอาแต่ชั้นสิบสี่เนี่ย เป็นนักโทษเทวดาเป็นนู่นเป็นนี่แม่งปล่อยไปปล่อยไปเถอะประเทศนี้นะมันใหญ่คับฟ้านู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าไม่ใช่เลยค่ะ ถ้าทักษิณใหญ่คับฟ้าจริง หรือมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาจริงเขาไม่ต้องสู้มาเป็นปีละ แต่เนี่ยเขาสู้ด้วยตัวเขาเองนะสังเกตดูดีๆ ถ้าไม่อย่างนั้นทำไมทุกคนเนี่ยมันกล้าร้องล่ะอะ ถ้าไม่อย่างนั้นทำไมทุกคนมันกล้าออกมาชี้หน้าด่าล่ะ ทุกคนมันรู้ค่ะว่าเขาเขาคือโอเค นะเขาได้รับความเมตตา แต่หลังจากนั้นคือเขาต้องสู้เองหมดค่ะไม่มีใครมาช่วยหรอก นะสิ่งที่ช่วยทักษิณได้ในเวลานี้ก็คือความยุติธรรมของบรรดาประชาชนที่ให้กับเขา เดี๋ยวมีคนมาฟังนะฮะโดยเฉพาะในช่อง YouTube ก็มีคนมาด่าดิฉันอีกดิฉันบอกว่ามึงอยากด่าด่าไปเลยค่ะ คือกูไม่เคยแอบค่ะ กูเชียร์มานานแล้วกูกูเป็น voter เขาเลือกกูเลือกของกูมาเรื่องอะไรที่กูจะต้องให้พวกมึงเนี่ยนะซึ่งไม่เคยเลือกเขาแล้วก็บังคับต้องทำนั่นทำนี่ มึงอยากจะให้ใครทำอะไรให้มึงมึงก็ไปเลือกเขา ถ้าอยากให้พรรคเพื่อไทยทำในสิ่งที่มึงต้องการหรืออะไรมึงก็เลือกพรรคเพื่อไทยดิแล้วก็ไปบอกเขาว่าอยากให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวกูจะไม่ว่ามึงเลย มึงเลือกมึงเลือกพวกนั้นเนี่ยนะคะมึงก็ไปเอาพวกนั้นค่ะ นะคะ อ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคนวันนี้ นะ ไม่ว่าจะเป็นการ การที่ออกมาพูดนะคะอย่างกรณีช่อเนี่ย นะ บอกว่าขึ้นไปอวยคนเชียงใหม่ที่ดิฉันพูดนะคะว่ามีนายกสี่คนคือ นะคำถามคือนายกสี่คนเป็นตระกูลเดียวกันหมดถูกไหมคะ มันเป็นความภาคภูมิใจของคนเชียงใหม่หรือความภาคภูมิใจของตระกูลชินวัตรถามจริงๆเธอแล้วมึงเป็นคนเชียงใหม่เหรอ นี่เขาพูดกันถึงเรื่องการเลือกตั้งนายกอบจค่ะอีช่อ พรรคแม่งโคตรทันสมัยก้าวล้ำโหมีไฮเปอร์ลูป นายกแพทองธารเนี่ยนะคะเขาถือ iPad หาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ต้องดูโพยต้องอะไร นายกเป็นคนนะคะไม่ใช่ เอ ไอ อีควายจะได้พูดอะไรแบบไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องดูโพยเขาเป็นเขาขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยนะคะเป็นนายกจริงๆเนี่ยแค่สามเดือนเองควายมึงอยู่ในการเมืองมาทั้งเท่าไหร่ แพทองธารเนี่ยนะคะจะถือ iPad หรือจะถือโพยก็ยังดีของมึงไหมพรรคมึงเอาโหยคุยทันสมัยเลิศล้ำ วันดีคืนดีนะคะ เข้าตู้โทรศัพท์นะคะแล้วก็ไปหมุนโทรศัพท์โทรหาปีดีอย่างนี้ เออมึง คิดดูดิ แพทองธารถึงแม้ว่าจะเป็นแพทองโพยเนี่ยนะคะ การมีโพยมันมีหมดนะคะผู้นำระดับไหนอัจฉริยะจีเนียสขนาดไหน เขาก็ต้องมีมีเอาไว้ดูเผื่อมันผิดอย่างเช่นถ้าจะพูดเรื่องที่มันเกี่ยวกับพศอะไรเงี้ยมึงไม่กลัวพลาดเหรอคะ ใช่ไหมคะ มาด้อยค่า แพทองธารของกูอย่างนั้นอย่างนี้ในขณะที่นะคะลูกพี่มึงอะ ผู้นำทางจิตวิญญาณมึงอะ ไม่ได้ไม่ดีก็ไปโทรศัพท์ฟ้องปีดีอะ แล้วโทรศัพท์ที่ใช้เนี่ยนะคะก็ไม่ใช่แบบเป็นพวกโทรศัพท์ที่แบบว่าเป็นสมาร์ทโฟนด้วยค่ะ ก็ที่ฉันถามจริงๆอะค่ะ มึงยังกล้าว่าแพทองธารทำไมคะมึงไม่ดูตัวเองเลย บอกว่าณัฐวุฒิขึ้นไปอวยไม่ต้องณัฐวุฒิละค่ะกูก็อวยค่ะมันเรื่องของกู แล้วมึงก็ไม่ใช่คนเชียงใหม่ไปพูดแทนคนเชียงใหม่ทำไม หรือคนเชียงใหม่ที่ออกมาพูดที่เป็นคู่แข่งกันน่ะบอกว่า คนเชียงใหม่ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของทุก ก็ไม่มีใครเคยไปบอกว่าคนเชียงใหม่นี่ของกู นะฮะ แต่ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะใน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 พื้นที่ของเขาเนี่ยเขาได้มา กลยุทธ์ในการหาเสียงก็คือไปดึงเอาคะแนนเสียงของเรากลับมา จะต้องไปให้พูดอะไรคะ ถ้าทักษิณขึ้นเวทีแล้วบอกว่าพี่น้องชาวเชียงใหม่เลือกพรรคประชาชนนะนั่นน่ะมึงค่อยแปลกใจอีควาย เขาก็พูดของเขาอย่างนี้แหละ นั่นแหละตัวเองนะคะไม่ได้ไม่ดีก็โทรหาปีดี